หกห้าแล้วงวดที่สิบ
งวดที่สิบ
แม่นจ้ะ
งวดนี้ที่สิบเอ็ดใช่ไหมที่จะออก
งวดนี้ที่งวดที่สิบเอ็ด งวด
อารมณ์จะมา
เขาสองตัวงวดวันที่หนึ่งสิงหานี่เขาสามตัว งวดนี้เกือบเขาสามตัวอีกแต้มเดียว
ค่ะ
จ้ะ
คำเตือน การจัดทำข้อมูลเราเป็นเพียงสื่อกลางใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ
มุกดาหาร ลับมุกดาหารนะครับ งวดที่แล้ว
งวดที่แล้วหนูปล่อยไปชุดสองตัวก่อนเนาะ
ครับ
จ้ะชุดสองตัวกับซิมี่เก้าเก้าห้าหกห้าแล้วก็เก้าหกที่หนูให้ไป
อืม
วิ่งเจ็ดวิ่งเก้านี่ให้ไปก่อน
สไลด์มานำ
จ้ะ
เออนะ
นี่ อันนี้ อันนี้ของงวดที่แล้ว
อันนี้
ที่ผ่านมาเนาะ
แม่นจ้ะ
อันนี้ของงวดที่แล้วนะครับผม เข้าหกห้าตรงๆครับ
ไม่ได้วงกลมตัวที่ถูกเนาะ
ไม่ได้วงกลมเลยเฉพาะว่าเน้นเก้าห้าแต่ว่าทำว่าเอาตัดได้หนีก็ได้
แมนเข้าสองตัวนะคะงวดที่ผ่านมาเข้าหกห้า
ตรงตรงๆตัวนี้
จ้ะ งวดที่สิบ
งวดที่สิบ
แม่นจ้ะ
งวดนี้ที่สิบเอ็ดใช่ไหมที่จะออก
งวดนี้ที่งวดที่สิบเอ็ด งวด
อารมณ์จะมา
เขาสองตัวงวดวันที่หนึ่งสิงหานี่เขาสามตัว งวดนี้เกือบเขาสามตัวอีกแต้มเดียว
ค่ะ
จ้ะจากเจ็ดเป็นแปดซื่อ
แล้ว พี่สาวได้เท่าไหร่งวดนี้ได้เก้าแสนงวดก่อนได้เก้าแสน
ๆแม่งวดนี้นะเพิ่นสิได้ล้านอยู่คันเขาสามตัวนะ
แต่ว่าถูกสองตัว
เพิ่นถูกสองตัวก็ได้หลักแสนคือเก่า
อืม
แสนแปด
งวด
งวดนี้เจ๊น้องก็ถือน้ำเพิ่นอยู่ก็เพราะได้ อันนี้เพราะว่าเปิดดวงเสริมดวงน้ำเพิ่นแม่จ้ะ ก็เลยได้ เพราะว่าเพิ่นก็โทรมาเสริมดวงหลายอยู่ เพิ่นก็ถือน้ำเบิดสุคนเด้
โอ้ก็สิเฮ่กันตึมเลยเนาะ
จ้ะ
เอฟ
จ้ะ ให้กันตึมเลย
ดีใจกับคนที่ถูกด้วยนะคะ คนที่ตามเจ๊นงลับมุกดาหารโชคดีมีชัยกันทุกคน เปิดดวงกับ กับพี่สาวหรือว่ากับหนูเฮ็ด
อ่าหนูจะส่งให้พี่สาวไปเฮ็ดให้ กับอาจารย์
อืม
จ้ะ ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อจ้ะเด้อก็บ่ได้ว่าหยังก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนำเนาะค่ะคันบ่เชื่อก็ผ่านก็ได้บ่เป็นหยังเนาะจ้ะ อันนี้หนูเฮ็ดแล้วมันก็ ก็ได้นะแม่
คืออีหลี
จ้ะมันถืออีหลีล่ะเขาตรงๆได้คันปู่เอาไปบ่ได้กลับเลย
จ้า
ผู้ละคนเห็นก็บ่ถือบ่ได้ซื้อจังซี่ว่า อาจจะดวงบ่ถึงจังซี่แหมค่ะ งวดนี้ก็ ลองเป็นแนวทางเบิ่งใหญ่ก็ส่งมาแล้ว ใหญ่ใหญ่ส่งมา ตอนสองโมงประมาณสองโมง
ได้ได้ครบบ่ครับงวดมื้อนี้
มื้อนี่สามตัวเพิ่นยังบ่ทันมาให้แม่จ้ะ
โอ้ได้สองตัวไปก่อน
เอาสองตัวไปเอาก่อนแต่ว่าอย่าปากแห้งอย่าฝ่าบอกไปคืองวดที่แล้ว
ครับ
เป็นเคล็ดลับ <laughs> มื้อนี้ก็เจ็บปากอีกแล้วโอ๊ย
มื้อนั้นเจ็บ
ได้แล้วใส่ถุงสูงไว้เพิ่นว่า
ปวดแขว มื้อนั้นน่ะ
เลขเขาอีกแล้ว
เอา
ปวดแขวกับเจ็บขี้หนูว่าสิคันเป็นจังซี่หนูมันเป็นความเชื่อหนูกับบ่จากหนูมันเป็นอีหลีแหม สีโศกนะแม่จ้าสิมีโชคสิเป็น
อาการของคนมีโชคบ่เจ๊
จ้า
สองตัวได้แล้วใส่ยังไงก็ถุงส่งไว้ดิ
ใส่ถุงส่งไว้ยันจดใส่หรือแคปไว้แล้วอะอย่าบอกผู้ใดมันสิอัน
อย่าปากแห้งนะครับเนาะ
อย่าปากแห้งจ้ะ
อย่าเสียงดังพี่น้อง
จ้าอย่าปากแห้งอย่าเสียงดัง
พร้อมหรือยังจ๊ะ
พร้อมหรือยังสองตัว
พร้อมแล้วไปค่ะมื้อนี้เพิ่นให้มา
คนไหนจะชุดครับสองตัว
สามชุดเหมือนเดิมจ้ะ
สามชุด
จ้ะงวดที่เราก็สามชุดคือเก่า
มีตัวใดแน่เนาะจ้ะ
ว่าเพิ่นฟังก่อนนะครับมีตัวใดเนี่ยครับ
คือลืมอย่าเบิ่งเด้อ มูลบ้าน
โอ้มันเสียงไว้ดีดีนะครับ
จ้าเดี๋ยวเด้อหนูหาก่อนแป๊บหนึง
มันว่าได้แล้วจดใส่ในกระเป๋าไว้เลยอะครับ
คนใส่กระเป๋าไว้เนาะท่านก็ต้องไปเอาไว้ในกระเป๋านะคะ เอฟ ซี
กินน้ำกินน้ำกินน้ำหวาน
เพิ่นยังบ่เน้นมาให้เด้อจ้างวันเดี๋ยวรอใกล้ๆโค้งสุดท้ายก่อน
ครับให้เจอ่านให้ฟังก่อนมีตัวใดเนี่ยครับ
อันมีสี่หก สี่เก้าแล้วก็ศูนย์สี่ สี่หก
สี่เก้า
เก้าแล้วก็ศูนย์สี่
ศูนย์สี่
นี่คือชุดสองตัว
จ้าวิ่งสี่
วิ่งสี่
ค่ะ
ตัวเดียวบอกวิ่ง
ตัวเดียวค่ะงวด
วิ่งตัวเดียวเลยงวด
เอองวดว่าคันวิ่งรุด ค่ะ บอกมาถึงเบอร์สุงวดแล้วรุดรุดเล็กวิ่งงวดบางหันนี่จ้าแล้วมาเขาสองตัว
ครับผม
โอ้ยใจหายใจความ
สี่หกสี่เก้าแล้วก็ศูนย์สี่
ค่ะ
สี่หกสี่เก้าศูนย์สี่วิ่ง
เลขล่างนี่หกสามเนาะโอ้ยเลขบนให้มาเด้อกันเลยว่าสิ
สี่
สิบงวด
พ่อตะวันอย่างก็แปดหกห้ากับลูกเฮ่แบบ อันเสียงนั้นดังจนสุดซ้อยแม่ ไม่บาดว่ามันเป็นอีหยังตอนนี้เฮียน เฮียนนี่เป็นอีหยังเนาะว่าซั่นคือห้องแห้งแถวว่าซั่นจ้า
อาการของคนถูกหวยเนาะ
เก็บอาการไม่อยู่แล้ว
รับมุกดาหารกันรับๆเนาะบ่บอกไผ
ครับ
หูแต่คนมีโศกเท่านั้น
มันกระซิบผมนี่อยากบอกไผได้มาแล้วเฝ้าไปซื้อวางสิเนาะ
จ้า
คนน่ะได้มาแล้วได้มาแล้ว
งวดนี้ก็อย่าบอกไผอีกได้มาแล้วก็เฝ้าไปซื้อไว้เด้อค่ะ ให้ได้สู้คนงวดนี้ให้ได้ปลดหนี้ปลดสิน
ครับผม
จ้ะหนูเป็นแนวแนวทางให้
ค่ะ
หนูเอามาจากกับพี่สาวนี่พี่สาวเพิ่นถือมาหลายงวดแล้วงวดนี้คืองวดที่สิบ
งวดที่สี่
งวด
แม่นจ้ะงวดสีมานี่งวดที่สิบเอ็ด
ที่สิบ
เอาลง
งวด
ลงพิมพ์พิมพ์เหรอบอก
เน้นตัวไหนเขาเน้นตัวไหนไหม
ไม่ยังไม่เน้นมาจ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องลงพิมพ์พิมพ์อยู่
แนวทางสามตัวบรรดานัดให้มือใดครับ
ลับมุกดาหารสิบงวดซ้อนนะครับ
หรือสิเน้นเลยบ่รอเพิ่นก็ยังบ่เน้นมาเด้
ยังอย่าเพิ่งรอบ
ให้เพิ่นเน้นมากกว่าเอาชัวร์ๆดีกว่าหนูบ่กล้าแบบ อันนี้
เอาเว้าสู่ฟังนะอย่าเพิ่มชั่วเว้าสู่ฟังสักบาทนะ
สี่หกสี่เก้าแล้วก็ศูนย์สี่
วิ่ง
วิ่งสี่
มีแต่สี่กับสี่พี่น้อง
มีแต่สี่กับสี่ทั้งวัน สี่หกสี่เก้าศูนย์สี่วิ่งสี่จ้ะ
พี่สาวเพิ่นมั่นใจบ่ครับงวดนี้
สู้งวดนั้นเพิ่นก็บ่ได้มั่นใจแม่จ้ะ
บอก
เพิ่นเอามาเพิ่นคือเพิ่นเอามาตามที่อาจารย์เพิ่นให้มาแต่ว่าเพิ่นน่ะซื้อน้ำสูงวดตามสูงวดนั่นสิแม่
แล้วเพิ่นถือทุกงวดอยู่
ถือสูงวดจะมีงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมที่มันหลุดไปเลยบ่บ่เข้า
มีงวดเดียวที่หลุด
จ้ะหลุดหนึ่งงวด
จะถูกติดติดสิบงวด
เอาโชว์ตัวเลขเลย
สิบงวด
พี่บุญธรรมหน่อยน้อง
บาทนี่นะครับ
โชว์
อ่ะลงพิมพ์ได้แล้วนะครับผมพิมพ์เสร็จแล้วนะครับ
เอาตัวนั่นแหละตัวเพิ่นเขียนไม่นั่นแหละ
ศูนย์แปด
เอาเบอร์โทรเขียนเบอร์โทรให้เพิ่นนี่
เบอร์โทรนะครับศูนย์แปดสาม
จ้ะ
สัญญาณบ่ชัดได้ เอฟ ซี นะครับภาพอาจจะบ่คมบ่ชัดนะครับ เพราะว่าอยู่
ค่ะ
ไก่ห้างไก่เสา
เจ็ดหกสองศูนย์
เจ็ดหกสองศูนย์
จ้ะ
อ่ะมาว่านี่
อ่ะได้แล้วนะครับ ตัวเลขได้มาแล้วนะครับ
จ้ะงวดที่สิบเอ็ดเอาทางใดก่อนจ้ะ
เจ๊นง
อ่ะแคปหน้าจอเลยนะครับผม
นี่เพิ่นกำลังรอไล่สดมาเป็นชั่วโมงแล้วที่เพิ่นว่าขึ้นหันได้แท้คนคนสวย
นี่ละผู้ใดมีโศกจังสิทาได้ทาทาได้ได้อจ้ะ
ครับผม
จ้ะอันผู้เพิ่นว่ามีโศกเพิ่นก็เออออกไปก่อนนะเนาะ
รับมุกดาหารนะครับ งวดที่เท่าใดแล้วหึ
งวดที่งวดนี้งวดที่สิบเอ็ดนะคะคันถูกงวดนี้
สิบเอ็ด ถูกมาแล้วสิบงวด
จ้ะถูกมาแล้วสิบงวด เป็นแนวทางให้เด้อจ้ะเด้อเก็บไว้จดไว้
ต่ำลงจักหน่อย เออนั่นไง
ค่ะโศก
นี่
ไปโศกมัน
อดใจรอเด้อครับเด้อ
เอาหมุน
ใจรอด้วยครับเด้อ
รอเด้อครับเด้อ
จำนี่จำนี่เพิ่งก็แคบได้แล้วละ
อ่ะแคปได้แล้วนะครับผม
กล้องหลายเนาะ
ครับผมสำหรับแนวทางลับมุกดาหารนะครับ ผมได้มาแล้วนะครับสำหรับงวดวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ งวดที่แล้วเข้า หกห้า ตรงๆนะครับ ผมจากทางช่องได้ไปติดตามแล้วก็ไปตามมาให้นะครับ ผมงวดนี้งวดที่ สิบเอ็ด ถ้าถูกก็ สิบเอ็ด งวด โอ้โห เอฟ ซี ท่านไหนที่ชอบก็จับจัดดูได้นะครับ เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับผมอ่ะสำหรับคลิปนี้ขอจบลงเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ